วันนี้จะมาสอนทำโกคูนะครับ นี่โกคู อย่างแรกต้องมีลูกแก้วมังกร 1 ถึง 7 ครับ นี่ ถ้ามีรูปเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ แล้วก็หางลิงอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าหัว 1,000 ค่าหัวอะไรจากไหน ตามผมมาเลยครับ เดินตรงมาเรื่อยๆ ค่าหัวหาได้จากการทำงานหรือว่าทำอะไรนะครับ ทำที่วัดจะดีสุด ได้เยอะสุดครับ นี่เดี๋ยวทำให้ดู มันจะได้ถุงขยะด้วยนะ ให้เก็บเข้าตัว แล้วก็เอาไปขายได้ โอ้ ค้าง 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 โอ้ โอ้ เอา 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 เกม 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 เออ โอ้ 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 คุณผู้ชม ต่อไปจะสอนหาลูกแก้วนะครับ หาง่ายแต่ต้องใช้เวลา นี่ตามมาเลยครับ หาได้จากการทำงาน แต่วัดมันจะไม่ดรอปนะครับ นี่ครับ ทำงานอย่างเงี้ย มีโอกาสได้ นี่ <coughs> นี่ ได้แว่นตา โอ้ โอ้ พี่ครับ อย่าทำผมเลยครับพี่ เออครับ แต่แนะนำสุดก็เป็นทำร้านกาแฟครับ ได้ของเยอะสุด หรืออีกอย่างมาสุ่มก็ได้ 7,500 ต่อไปเงิน เงินหาได้จากการทำงานหรือตีตู้ ATM แต่ถ้าตีมันจะลดชื่อเสียงของเราไปด้วยครับ ประมาณนี้สำหรับการทำโกคู เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวนะครับ บ๊ายบาย